พระประจำวันวัดสุทัศน์ลอยตะไบละเอียดไหมครับ
พี่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกครับ ดูเทียบเคียงเนื้อ ให้คล้ายกับพระก่อนปี 2500 ไม่ว่าจะเป็นคล้ายกับพระครูสอนมักกะสัน ไม่ว่าจะเป็นคล้ายกับ หล่อพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ไม่ว่าจะเป็นคล้ายกับชินราชอินโดจีน อย่างเงี้ย นะครับเขาดูทั้งองค์ นะครับถ้าบอกโอ๊ตบางแพ ถูกป่ะ ตัดผมสั้นได้ไหมผมยาวก็ไม่ใช่โอ๊ตบางแพสิ ไม่หรอกครับดูได้ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะคือถ้าหาแท้รุ่นนั้นไม่ได้ ให้ไปหาพระที่เนื้อเดียวกันของหลวงพ่ออื่นที่สร้างในปีใกล้เคียงกันมาเป็น ตัวอย่าง ก็จะเข้าใจได้ นะครับอ่ะนี่ให้คนอ่างทองเขาเล่าดีกว่า ว่ากีบบัวเนื้อดินผสมผงจุ่มลัก ถ้าหยิบมานี่ยังกับปู่บุญว่ากลางบางแก้วเลย
สวัสดีพี่ตีครับ
นี่ กลายเป็นพระแพง ที่หายากไปแล้วเพราะนุ่ม คือจริงๆในเมืองอ่างทองเนี่ยสมเด็จวัดเกตองค์เป็นล้าน นะพระเกจิแนวหน้าเมืองอ่างทองเพราะนุ่มนี่ เล่น หากันมา คู่กับวงการพระเครื่องเมืองอ่างทองอะเอา พอนุ่มพอพักใช่ไหม นะครับดังนั้นถ้าเราไปดูราคาพ่อนุ่ม ถ้ายังซื้อไหวถูกกว่าพระใหม่ๆ นะก็ ซื้อพ่อนุ่มดีกว่า ถ้าพระท่านถูกกว่าพระลูกศิษย์ท่านอย่างเงี้ยก็ซื้อท่านดีกว่าประมาณนี้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
พ่อนุ่มวัดนางในถ้าเราจะรู้จักกันแบบเยอะๆแล้วคือพระหล่อ ใช่ไหมเหรียญหล่อพระพุทธสองหน้าพ่อนุ่ม นะ ถามว่าตัวผมเองอะ เราเล่นพระสมัยก่อนอะเรารู้ว่าพ่อนุ่มมาขายได้เรารู้ว่าพ่อนุ่มเนี่ย นะครับ เป็นพระที่มีมูลค่าทุกอย่างเหรียญรุ่นแรกเนี่ยลงหนังสือหลายเล่ม พอมาหลังๆอะพระหล่อเนี่ยขายได้เป็นหมื่นมาเป็น10 กว่าปีละ พอหลังๆมาฟังเบี้ยขายได้เม็ดหนึ่ง 5-6 หมื่น กลายเป็นว่า นะ มาในช่วงปีหลังๆเนี่ย พอรู้จักหลวงพ่อนุ่มวัดนางในแล้วเนี่ยกลายเป็นของพ่อนุ่มทุกอย่างที่ท่าน มีราคาหมด แสดงว่าท่านเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาก็ศรัทธามากไม่ได้แพ้ปู่สุขไม่ได้แพ้พ่อเดิมพระเกจิที่มีคนศรัทธามากๆก็คือว่าของทุกอย่างของท่านจะมีราคาหมด ใช่ไหมไม่เกี่ยงรุ่นไม่เลือกรุ่น เนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือพ่อนุ่มวัดนางใน นะครับ
พระเนื้อดินพ่อนุ่มอยู่ในชุดเนื้อดินยอดนิยม รบกวนอาจารย์พระประจำวันวัดสุทัศน์ลอยตะไบละเอียดไหมครับ
พี่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกครับ ดูเทียบเคียงเนื้อ ให้คล้ายกับพระก่อนปี 2500 ไม่ว่าจะเป็นคล้ายกับพระครูสอนมักกะสัน ไม่ว่าจะเป็นคล้ายกับ หล่อพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ไม่ว่าจะเป็นคล้ายกับชินราชอินโดจีน อย่างเงี้ย นะครับเขาดูทั้งองค์ นะครับถ้าบอกโอ๊ตบางแพ ถูกป่ะ ตัดผมสั้นได้ไหมผมยาวก็ไม่ใช่โอ๊ตบางแพสิ ไม่หรอกครับดูได้ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะคือถ้าหาแท้รุ่นนั้นไม่ได้ ให้ไปหาพระที่เนื้อเดียวกันของหลวงพ่ออื่นที่สร้างในปีใกล้เคียงกันมาเป็น ตัวอย่าง ก็จะเข้าใจได้ นะครับอ่ะนี่ให้คนอ่างทองเขาเล่าดีกว่า ว่ากีบบัวเนื้อดินผสมผงจุ่มลัก ถ้าหยิบมานี่ยังกับปูบุญว่ากลางบางแก้วเลย
สวัสดีพี่ตีครับ
นี่ กลายเป็นพระแพง ที่หายากไปแล้วเพราะนุ่ม คือจริงๆในเมืองอ่างทองเนี่ยสมเด็จวัดเกตองค์เป็นล้าน นะพระเกจิแนวหน้าเมืองอ่างทองเพราะนุ่มนี่ เล่น หากันมา คู่กับวงการพระเครื่องเมืองอ่างทองอะเอา พอนุ่มพอพักใช่ไหม นะครับดังนั้นถ้าเราไปดูราคาพ่อนุ่ม ถ้ายังซื้อไหวถูกกว่าพระใหม่ๆ นะก็ ซื้อพ่อนุ่มดีกว่า ถ้าพระท่านถูกกว่าพระลูกศิษย์ท่านอย่างเงี้ยก็ซื้อท่านดีกว่าประมาณนี้ นะครับ นี่ พระชุดเนื้อดินกีบบัวอ่ะก็หนึ่งเรื่อง วันนี้ได้อีกเหรียญหนึ่งมา อันนี้เป็นเหรียญที่สองที่ผมได้ นะครับ เป็นเหรียญของวัดระฆัง อุปชาพระอ้นแห่งวัดดอนบุผารามโอ้นี่เห็นไหมพอหยิบพ่อนุ่มขึ้นมานี่คนเข้ามากันเยอะแยะเลย
พี่ก็ขอชมสมเด็จพ่อสง่าเมื่อวานเลยนะ
หา
พี่ก็ว่าขอชมสมเด็จพ่อสง่าองค์เมื่อคืน อยากชม
ชม เนี่ยฮะขอชมเดี๋ยวต้องหาให้ดูครับนี่
รอยตะไบไม่ใช่จุดเดียวที่จะซื้อเก๊แท้ไอที่พ่อค้าบอกว่าต้องตะไบแบบนั้นตะไบเฉียงแบบนั้นเพื่อจะขาย
สวัสดีนะแอดมินสันขวาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่โอ๊คคุณมาแล้วผู้มีความรู้อีกหนึ่งท่านเหนือจัดมาก เหนือจัดมาก นี่ พ่ออ้นวัดดอนอาจารย์ใหญ่แห่งสุพรรณโอ้เขาคุยกันเรื่องพ่อนุ่มสนุกสนานเลย เขาคุยกันเรื่องพ่อนุ่มสนุกสนานเลย
ผมมีหนังสือรวมพระเกจิอาจารย์เมืองอ่างทองนะ
พ่อนุ่มมาเหรอ
มีหลายหลายพ่อ
ผมก็ พี่จีผมก็ไม่ใช่ คนอ่างทองนะ แต่ถ้าพูดถึง นะ ผมก็คิดว่า ผมก็มีพระเก่งๆทุกอย่างอ่ะ ผมก็คิดว่าผมก็มีพระเก่งๆทุกอย่างอ่ะนะครับ
โอ้ยเราปี2464เนื้อดินสร้าง
นี่นะฮะ ประวัติการสร้างชัดเจน นะครับ ขอชมเหรียญพ่อสง่าอาพ่ออุตมะปี11หน่อย วันนี้ก็ได้มาจาก ใครนะคุณต่อวังวิเวก นะตอนนี้พระหลวงพ่ออุตมะนี่ นะ เขาเรียกอะไรอ่ะความต้องการมากแต่กลับไม่ค่อยมีของ บางองค์มีคาบกุใช่ไหมครับนี่ใช่ไหม โอ้แต่พระท่านพิมพ์สวยนะ แล้วถ้าได้เห็นนะเข้มขลังเลย ผมชอบในความคลาสสิก เนี่ยในรูปลักษณ์พระที่สวยงามเนื้อยังกับปู่บุญวัดกลางบางแก้วอะครับ หลายสิบปีก่อนพระแตกกุเพราะมีคนขโมยไป รับเจาะกูออกไปพระท่านจะออกมาช่วยคนครับ พระท่านจะออกมาช่วยคน นะ พระพ่อนุ่มเยอะเลย นะครับผมชอบอะไรผมก็ศรัทธาอะไรเจอแล้วก็รู้อ่ะจึงซื้อพี่โอคุณนะไม่รู้ก็ นะเห็นก็ไม่อินแต่เรารู้ไง มีใครบ้างอ่ะที่เป็นเซียนพระเก่าๆแล้วไม่ซื้อพ่อนุ่มอะครับถ้าเจออ่ะ อ้าวก็เรื่องราวพ่อนุ่มวันนี้เห็นไหม คือคุณถามอะไร ที่นี่มีหมด ตอนนี้ผมหาปิดตาจัมโบ้โพธมะไม่มีใครเปิดราคาเลย นะครับแปลกไหมพระราคาสูงขึ้นแบบนี้กับไม่มีใครนะฮะ ยอมแบ่งปันเนี่ยคุณสมบัติของพระเครื่อง นะครับ ที่ เขาเรียกว่า จะมีแนวโน้มเรื่องค่านิยมที่สูงขึ้น สวยศิลปะคล้ายพ่อคาม ท่านอธิการ ช้างหลวงพ่อช้างเก่งมากพ่อจรัญเล่าโอ้นี่ขอบคุณข้อมูลครับ หลวงพ่อชาว่าหนองป่าพงเหรียญรุ่นแรกท่านนี่ลงหนังสือในอดีตแล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยนะสมเด็จท่านกองเป็นหมื่นนะ พ่อชานี่ท่านสอนฝรั่งให้บวชเป็นพระ นะครับ ที่อยู่ในพุทธธรรมฝรั่งอ่ะให้บวชแล้วอยู่ในนับถือศาสนาพุทธอยู่ในพระพุทธศาสนาได้ด้วย นะสวัสดีครับพี่กิตติศักดิ์ เนี่ยฮะ
มีแก้งท้องนึกถึงพ่อนุ่มกับพ่อคำโพปั้ม
ขอบคุณครับพี่สตีเว่นนี่ อ่ะไปนะครับ
วันนี้มีหลวงพ่อสง่าแบบแบ่งไหมครับอาจารย์
มีพ่อสง่าแบ่งไหม ต้องดูนะฮะ นะครับต้องดูนะฮะ
ชอบปูเชอรี่
ฮะ
ชอบปูเชอรี่
หลวงปู่เชอรี่ ที่เป็นฝรั่ง
อืม
ใช่ไหม ที่มาบวชกับหลวงพ่อชาสุดยอดครับนี่คุณสอนนี่ความรู้เยอะนะ ช่วงนี้พระอุตมะมาแรงครับสวัสดีครับพี่โอเมืองจันทร์นี่ นะฮะ สวัสดีครับพี่โชคเล่นพระเก่าสบายใจแวะเข้าไปเล่นพระใหม่หงายท้องเลยครับ นะฮะ อย่างเล่นอนุรักษ์เรามีความสุขแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นไม่แปลกครับ เนี่ยฮะ ป่ะ นะครับวันนี้ก็ ล่าสุดดูคลิปหลวงพ่ออุตตมะ ผ่านรายการแปซิฟิกที่สมเกียรติออนวิมลดำเนินรายการชาวมอญศรัทธามาก ผมต้องบอกว่า วันนี้ผมลงเฟซไปเกี่ยวกับหลวงพ่ออุตตมะ นะฮะ ต้องบอกว่าพระของท่านน่ะ แขวนแล้วมีอานุภาพ เหมือนของพระของมหาสิทธา ถ้าเราศึกษาในสิ่งที่เราจะนำเอามาใช้เหมือนเราศึกษาในคุณประโยชน์ของอาหารแต่ละชนิด เหมือนเราศึกษาในคุณประโยชน์ ของยารักษาโรคแต่ละชนิด วัตถุมงคลก็แบบนั้นแหละครับ
เล่นลิงนอง
นะ พี่โอ๊ตของแท้สวัสดีครับนะฮะโค้ชนะโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลเล่นบูเลงนอง นะครับอันนี้ซื้อมาเก็บนะซื้อมาเก็บนะต้องแชร์ สวัสดีท่านประชาแชร์ด้วย นะฮะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100% เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย